สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรืองครับผม มาดูรถใหญ่ครับ มาดูรถใหญ่เล่นข้าวปิ้งเล็กครับ พี่น้อง ดูครับ โดดลงมาก็ เต็มแล้วครับ มาดูว่าเขาเกี่ยวกันยังไงครับปิ้งเล็กๆครับมาครับ จะหมุนยังไงครับ นี่ครับเล็กมากครับสุดแล้วครับ เนี่ยคันนาอยู่ตรงนี้ครับผมยืนอยู่ตรงนี้ มาครับ จะถอยหรือเปล่าครับถอยเกี่ยวหรือเปล่า ดูครับ DC 105X แหม เกี่ยวได้คล่องมากครับ ก็เป็น รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่สุดของคูโบต้านะครับ ลงเกี่ยวนาเล็กๆครับ ปิ้งเล็กๆ โอ้แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับยังไม่ถึง2 นาทีครับ ได้เกือบครึ่งแล้ว ออเกอร์ก็แต่งนะครับ เป็นเกลียวดันนะครับออเกอร์ ดูครับดูดดีไหมครับข้าว หมุนไปครับหมุนไป นาเล็กๆครับ ก็เกี่ยวยากครับ จริงๆครับเป็นนาเล็กๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับไม่ดีต่อช่วงล่างนะครับเพราะว่ามันแพ้นะครับหมุนเยอะนะครับบิดตัว นี่ครับพื้นที่แคบๆครับบิดตัวครับ บิดตัวบ่อยครับ ก็เสร็จแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับกับ แปลงนาเล็กๆนะครับปิ้งเล็กๆใช้เวลาไปครับ3 นาทีครึ่งนะครับ ก็ ติดตามต่อคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ